สวีดัสสวัสดีครับผม บอกกันเดียวครับผม วันนี้พาเบิ่งป่าอ้อยต่อสองครับ อ้อยต่อสองของผม ที่ ตัดออก แล้วก็มาเบิ่งครับ ว่ามันสีจะเป็นยังไงนะครับไปเบิ่งนะครับ นี่ครับเบิ่งดูครับ อุ้ย อ้อยต่อสองเลยครับนี่นี่ บ่ขึ้นเลยครับ ตัดแล้วก็ เผาต่อเนาะเผาต่อ เบิ่งครับ ทางไต่ได้อยู่ผม อ้อยหกไร่ อ้อยหกไร่เบิ่งโดด ได้ซ้ำนี่ล่ะ โอ้แปลงนี่เฮ็ดยากนี่ดีเฮ็ดแปลงนี่ แปลงนี่เฮ็ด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 ยากอีดี เฮ็ดให้เฮ็ด เฮ็ดให้ยากอีดีแปลงนี่ เบิ่งดู ผมอยากเปลี่ยนแผนมาปลูกใหม่อยู่ค่ายอยู่ดอก นี่ครับ แปลงเบิ่งดู บ่มีอ้อยบ่มีหยังเลย โอ้ดูต่อสองนี่ครับนี่ โอ้นะลงไปทางใต้ บ่เหลือหยังเลย ทางนี้ก็บ่มีหยังเลย เอ้ยอ้อยต่อสองนี่เดี๋ยวไม่ขี้ไรครับ อืม อ้อยต่อสอง จังเลยมันขี้ไรขี้เลีย เสด็จมาไถถิ่ม ไถถิ่มบ่มันของปลานี่คือไข่เนี่ยอยู่ มือของคือขี้ไรเนี่ย วิถีชีวิตเกษตรกรครับ ชาวไร่อ้อยครับผมเบิ่งนี่ ทั้ง อันนั้น ทั้งขี้ไรทั้งเป็นลูก มันสิได้อีหยังครับ มันนู่น บ่ได้อีหยังเลย เสีย เวลาถิ่มซื่อ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยปีนี้ ขาดทุนยับเยินครับ เสียเวลาถิ่มซื่อบ่ได้หยังเลยบ่ เบิ่ง บ่ขึ้นเลยครับ ขึ้นก็บ่ได้พออันรถดอก อืม ขึ้นก็ขึ้นจังซี่ นี่ ขึ้นก็ขึ้นจังซี่ โอ้ขาดทุนขาดทุน ปีนี้ถือว่า ผลผลิตทางการเกษตร ก็ถือว่าขาดทุนหลายครับ ขาดทุน ม่วง กะบ่เป็นอ้อยเบิ่งครับ เบิ่งอ้อยดู ขี้ได้ครับบ่ เอ้ย อ้อยบ่เป็นราคาบ่เป็นค่า เบิ่งโลดป่าอ้อย ป่าอ้อย ป่าอ้อยป่านี่ สิเอาจังไดเฮ็ดจังได เอาจังไดนี่ ที่ได้ครับที่ได้เนี่ย ที่ได้จนบ่อยากมาเบิ่งหรอกครับนี่ ก็ถือว่าเลี้ยวไหลอยู่ ที่ได้ครับ อ้อยเพิ่งตัดได้ครับนี่ ตัดแล้วก็ มาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ บัดนี้ มาเบิ่งดูเบิ่ง บ่เหลือหยังเลยบ่ขึ้นบ่หยังเลยบ่ขึ้นครับ บ่ขึ้นก็สิได้เฮาได้อัน เอาจักหน่อยเลย มันเป็นน้ำอย่างดินบ่ดี ดินเสื่อมครับ เพิ่นเอิ้นว่าดินเสื่อมสภาพ ดินเสื่อมสภาพ ปกติอ้อยมันต่อสองต่อสามหมดเด้อครับ ปลูกแล้วต่อหนึ่ง แล้วต่อหนึ่งก็มาได้ต่อสอง ต่อสองก็จัง ต่อสามบางคนก็เอาบางคนก็บ่เอาเนี่ย แต่ว่านี่พามาเบิ่งเลย ขี้ไหลอีหลี มันก็ขี้ไหลอ้อยก็ขี้ไหล ตกมาปีนี้ พืชผล ทางการเกษตร เย็บจำแจเลยครับ แปลงนี้มันคนบ่ตัดคนบ่อันรถเหยียบแปลงนี้สิเป็นรถเหยียบเนาะ รถเหยียบก็ออกคีบอ้อย รถเหยียบคีบอ้อยเนี่ยมันสิ บ่ขึ้นเลย แปลงนี้อ้อยคนบ่เหยียบเห็นบ่คว้างนี่ นี่ สังเกตคว้างที่อ้อยขึ้นบ่ขึ้น คืออ้อยคว้างนี่นะครับนี่ คว้างนี่คือตัดตัดแล้วก็ ตัดแล้วก็ถิ่มมาทั้งพี่ แต่ว่าคว้างนี่คว้างนี่คว้างนี่จะเป็นคว้าง ห้อยรถรถแล่นเนาะรถแล่นเอาเขาเอาอ้อย รถแล่นเขา รถเหยียบต่อหมุนหมดตรงนี้ไม่ยังเฮ็ดเม็ด เดี๋ยวก็บ่ขึ้นพร้อม เบิ่ง บ่ขึ้น สงสัยจะได้มาไถถิ่มแล้วครับ มาไถถิ่มแล้ว เบิ่งดู บ่คือยักเม็ด ขี้ไรครับ สงสัยจะได้มาไถถิ่มแล้วครับ ไถถิ่มแท้ๆ โอ้ย พออยากไถถิ่มบ่ล่ะ บ่บ่พออยากไถถิ่มจะได้ไถถิ่มอีหลีเลยครับ ไถถิ่มอีหลีเลย ไถถิ่มอีหลีแล้วครับ วิถีชีวิต ชาวไร่อ้อยนะครับเนาะ ดินบ่ดีดินบ่งาม ลองดู ปกติปกติมันอ้อยต่อสองบ่เป็นจั่งซี้ดิ แต่ว่าตกตกมาปีนี้ก็เป็นทุกเป็นทุกเจ้าแล้วครับ เป็นทุกเจ้าเลย เป็นทุกเจ้าเลยผู้ใด เป็นผู้ใดเฮ็ดก็เป็นคือกัน นี่ ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดก็เป็นคือกัน บ่อนเป็นแต่เจ้าของเป็นเกือบทั่วประเทศ ขาวพร้อม ขาวพร้อมบ่งามพร้อมเนาะ ตอนตัวแรกก็งามงามนี่ เกิดมาโอ้ย พี่เดียวไม่จังซี่ดอกตอนตัวแรก ตอนตัวแรก ตัวสองเบิ่งบัด สิเฮ็ดจั่งใด สิได้มาไถถิ่มปลูกอิหยังล่ะปลูกมันบ่ ปลูกมันก็ ปลูกมันก็บ่งามมันบ่ผลทางใต้ปลูกมันก็บ่เป็นค่าบ่คือ ใส่แผนใด ใส่แผนใด ใส่แผนใดมันได้ วางแผนวิเคราะห์ศึกษา หาวิธีอยู่ แผนสุดท้ายน้องใส่จะได้ปลูกไม้ยูคาล่ะ อันแนวมันบ่นั่น แนวมันบ่เป็นตาอัน บ่เป็นตางำ แม่มันสิยั่งเนาะ แต่ว่ายูคาก็สามปียังได้ตัดสี่ปี สี่ปีตัดเทื่อหนึ่ง เฮาก็ แต่ว่าปลูกอ้อยปลูกมันนี่ก็ปีต่อปีเนาะครับเนาะ ปีต่อปี แต่ว่าไม้ยูคามันสามปี สี่ปีจังได้ตัด แต่ว่าพื้นที่จั่งซี้ผมก็ย้านจะเป็นสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะ พอเบิ่งสังเกตแล้ว มันเฮ็ดบ่ได้บ่เป็นตาอันเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ นี่นะครับ วิถีชีวิต เกษตรกร เบิ่งดู มันเป็นได มันเป็นไดครับ เอาทีนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดแหละครับผม สวัสดีครับ